เังใ,ใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเบาพอสบายสบายหลับตาเบาเบาพอสบายสบาย ผ่อ,อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบายปรับท่านั่งให้ถูกส่วนขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ และกรทใจของเราให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไรกังวลในทุกสิ่งให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพัน จากคนสัตว์สิ่งของแล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่โสนกลางกายฐานที่เจ็ดอย่างเบาๆสบายๆแล้วก็ผ่อนคลาย ให้นึกถึงบุญทุกบุญที่เราทำผ่านมานับพบนับชาติไปทวนจนกระทั่งถึงปัจจุบันในชาติรวมทุกๆุบุญบุญเล็กบุญน้อยบุญปานกลางบุญใหญ่บุญทุกชนิด ทั้งสาธารณกุศลส,สงเคราะห์โลกสร้างบถอพิหารศาราการเปลี่ยนถาดกระถินพระป่าปล่อยสัตว์ปล่อยปลาเป็นต้นกรวมมาเป็นดวงบุญใสๆกลมรอบทั่วมันดวงแก้ว ใสบริสุทธิ์ระดุดเพชรโลกที่จรในแล้วไม่มีตำหนิเลยสว่างเหมือนดวงอาทิตยามเที่ยงวันแต่ว่าใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญนะจ๊ะ ให้นึกเบาเบาอย่างสบายสายนึกในความปลื่ปีติว่าวันเวลาที่ผ่านมาเราได้สร้างสมบุญบารมีของเราไว้ติดอยู่ในศูนย์กลางกายที่เจ็ด เป็นบ่กเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเราทั้งในมนุษย์และในเทวโลกให้เรานึกอย่างนุ่มนุ่ๆนิ่งๆน,นุ่มๆเบาเาสบายสๆอย่าไปเค้นภาพ อย่าเปในน,นนะจ๊ะให้นึกอย่างนุ่มนโนนนิ่งๆน,นุ่มๆเบาๆสบาสยๆแล้วก็ผ่อนคลายทำใจให้ใสๆให้เย็นเย็น ถ้ามันจะเน้นเกิดับเลอเป็นเห็นภาพแล้วก็ไปเยอะเลือกตาขึ้นมาน,นิดเมื่อเหมือนลบเปลือตาแล้วก็เริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆโดยไม่เสียดายสิ่งที่เราได้เคยเห็นมาก,ก่อน แล้วก็เริ่มทนใหม่ค่อยๆน้หนิ่งหนึ่งนุ่มๆเบาๆส,สบายเมื่อเราทำซ้ำๆบ่อยๆทุกวันทุกคืนนานๆเข้าก็จะเกิดสภาวะจิตที่บริสุทธิ์จิตจะบริสุทธิ์ สิ่งเจ้ามองทั้งหลายจนเห็นความบริสุทธิ์ภายในได้เป็นดวงใสใสที่มารองกับความสุขสุขที่ไม่มีประมาณความสุขนั้นก็จะขยายสูบระบบประสาทและกรามเนื้อ ทำให้เราสุขกายสุขใจและก็ขยายออกไปสู่สิ่งแวดล้อมทำให้เกิดกระแสแห่งความสุขที่มีอนุภาพมีพลังที่ทำให้ใครได้เห็นเรา ในเข้าใกลเราก็จะปล่อยมีความสุขตามไปด้วยเพราะฉะนั้นให ữ, น้นื้อน,น,นุ่มๆนุ่มนิ่งนิ่งนุ่มๆนุ่มเบาๆสบายสบายใจใสๆใจเย็นๆนะจ๊ะจะประคองใจให้หยุดนิ่งโดยบริกรรมเบานาไปด้วยก็ได้ ภาวนาว่าสัมมาอรังสัมมาอรังสัมมาอรังให้ดังออกมาจากกลางท้องของเราเหมือนมาจากแหล่งแห่งความสุขความบริสุทธิ์แหล่งแห่งอนุภาพอันไม่มีประมาทมาขะจัด สิ่งที่เป็นบาปอกุศลให้หมดสิ้นไปลเลตอแตใจที่ใสใสเย็นเย็นและจะประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาอย่างนั้นไปด้วยก็ได้จนกว่าใจไม่อยากจะภาวนาต่อไปคําภาวนาจะใช้ ประคองใจเท่านั้นนะจ๊ะเมื่อเราหมดความจำเป็นเราสามารถทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งนิ่งอย่างเดียวได้เราก็ไม่ต้องประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาะสัมมาหลังอีกแต่ว่าเมื่อใดใจ เราฟุ้มไปคิดเร,เรื่องอื่นเราจึงค่อยย้อนกลับมาภาวนาสัมมาอรหังใหม่กับประครับประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะส่วนใครที่คุ้นเคยกับภาพองค์พระก็จะนึกภาพองค์พระ แก้วใสๆสแทนก็ได้นะจ๊ะนึกเป็นองค์พระใสใสแต่วิธีการนึกต้องแบบเดียวกันอย่าเน้นอย่าเค้นภาพอย่าเพ่งอย่าจ้องให้นึกเบาๆสบายๆ ในทํานองเดียวกันนะจ๊ะต้องนิง่งนิน่งนุ่มนุมเบาเบาต้องผ่อนคลายประวัติเส้นทางสายกลางภายในนั้นนะต้องผ่อนคลายเป็นเส้นทางความสุขจะไม่มี อาการตึงเครียดหรือทุกข์เลยมีแต่สุขที่เพิ่มขึ้นเมื่อเราทำบ่อยๆก็จะค่อยๆชำนาญภาพก็จะปรากฏชัดใสแจ่มกระจากลางกายเป็นดวง ใสไใสองค์พระใสไใสเมื่อเราทำไม่ไหาเขาคุ้นเคยใจก็จะลั่นเข้าไปสู่ภายในกลางของทุกสิ่งนี่เราเห็นจะเห็นดวงใจก็จะมุ่งเข้ากลางดวงถ้าเห็นกายภายในใจก็จะพุ่งเข้าไปสู่กายภายใน เห็นองค์พระใจก็จะมุ่งไปสู่กลางองค์พระที่ใสๆเป็นแนวดิ่งลงไปที่ขยายออกไปทุกทิศทุกทางแต่ว่าอย่าไปเน้นอย่าไปกำกับอย่าไปคิดนำ อยากลัวช้าอย่าคิดนำอยาก,กำกับใจใสๆใสเดี๋ยวจะเคลื่อนกับไปเองแล่นกับไปเองถ้าถูกส่วนแล้วจะขยายสุขจะเพิ่มขึ้นแม้เห็นชัดเท่าลืมตาเห็นแล้ว เลอยิ่งกว่าลืมตาเห็นก็นตามก็ยังต้องใช้วิธีการเดิมที่ถูกต้องคือนิ่งอย่างเดียวอย่างนุน่มๆสบายๆสุขจะเพิ่มขึ้นภาพก็จะเพิ่มขึ้นความบริสุทธิ์จะเพิ่มขึ้นแต่ถ้าหากเรา เป็นเน้นเป็ลุ้นเป็นเล่งเพลงหรือจ้องอย่างไม่รู้ตัวเราจะสังเกตได้ว่าภาพภายในเนี่ยมันจะชะลอช้าลงปริมาณแห่งความสุขก็จะลดลงลดลงในระดับที่เราไม่ชอบแล้เราก็จะฝืนดันต่อไปอีก สุขก็ยิ่งลดลงไปอีกเพระผิดวิธีทั้งๆที่เราทำถูกมาในระดับหนึ่งแล้วนี่สำคัญนะลูกนะเวลาไปอยู่ที่บ้านเราไปดั่งส่วนตัวตามลำพังต้องจำวิธีการนี้ไว้ดีนะจ๊ะเพราะปีนี้ เราก็จะต้องปฏิบัติทำให้ดีกว่าปีที่ผ่านมาเนื่องจากวันเวลาที่เหลืออยู่ข้างหน้านี้สั้นลงไปทุกวันพระภัยจะมาถึงเราเมื่อไรก็ไม่ทราบเราจะพัดพลาดจากกายยากนี้ในโลกใบนี้เมื่อไรก็ไม่ทราบเพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือฝึก ใจให้หยุดนิ่งอย่างถูกหลักวิชาและสม่ำเสมอให้มีสติสบายสม่ำเสมอแล้วก็หมั่นสังเกตว่าเราทำอย่างไรใจถึงแั่นกับไสิ่ภายในเรื่อยเรื่อยทำอย่างไรใจถึงถอนออกมา แล้วก็ค่อยๆปรับลงวิธีการให้ถูกหลักวิชาประกอบความเบียนให้กลั่นก้าถ้าทำได้อย่างนี้เนี่ย้าเป็นบรรพชิตก็จะบวชอยู่อย่างมีความสุขมีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจไปทุกวันทุกคืน ไม่มีอะไรเหนียวลังใจเราได้เลยถ้าเป็นกระหัสก็จะมีปีติสุขหล,หล่อเลี้ยงใจเช่นเดียวกันแม้ว่าจะต้องทำมาหากินทำมาค้าขายทำมาสร้างบารมีจะมีปัญหาแรงกดดันอะไรมาเนี่ยหนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหาย ร้ายก็จะกลายเป็นดีดีเจอแล้วก็ดีเพิ่มขึ้นเป็นดีเลิศเพราะฉะนั้นก็ต้องให้มันฝึกฝนไปเรื่อยๆนะลูกนะมันฝึกหยุดฝึกนิ่งนุน่มๆให้ใสๆอย่าให้ขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียวถ้าเราทำในคล่องได้จำนานแล้ว บ่อยๆซํำๆจนจานาญต่อไปเราก็าจะได้ค่อยๆศึกษาเรียนรู้วิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ให้หายสงสัยด้วยตัวของเราเองและยังมีสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเราอย่างเป็นความลับของเราอยู่ เราจะต้องทำให้สิ่งเหล่านี้ไม่เป็นความรับของเราอีกต่อไปโดยเฉพาะอย่างน้อยต้องให้รู้จักว่าความสุกขที่แท้จริงนั้นอยู่ภายในตัวงเรานี่เองภายในมีแสงสว่างสองทางชีวิตที่เห็นได้แตกต่างจากแสงภายนอก และแสงสว่างที่ส่องทางชีวิตถ้าไม่เราเห็นชีวิตอีกหลายระดับที่แต่ก่อนเป็นความลับของเราก็จะถูกเปิดเผยเมือ่อเราได้เข้าถึงเห็นชีวิตของกายมนุษย์ละเอียดที่แตกต่างจากชีวิตของกายมนุษย์เห็นชีวิตของกายทิพย์ ที่แตกต่างจากชีวิตของกายมนุษย์ละเอียดเห็นชีวิตของกายอรูปปรลมที่แตกต่างจากกายทิพย์เห็นชีวิตของกายอรูปปภลมที่แตกต่างชีวิตของกายรูปปภลมเห็นชีวิตของพระธรรมกายที่แตกต่างกว่าทุกๆชีวิตที่ผ่านมา แจ่มแจ้งหายสงสัยในตัวเราเองรู้จักว่าที่เป็นเนื้อเป็นหนังแ,แท้ของพระรัตนตรัยนั้นคืออะไรตัวจริงแห่งพระรัตนตรัยเราจะได้ไ่ได้ยินแค่ชื่อแต่เข้าถึงได้และเห็นได้เป็นอันหนึ่งอเดียวกัท่านได้ เราจะรู้จักคำาพุทธรัตนะทำไมเอาคำาพุทธะมาเกี่ยวกับคำารัตนะเราจะหายสงสัยและก็แจมแจ้งขึ้นที่ว่าผุรู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วที่เป็นรัตนะจริงๆไม่ใช่แค่ข้ออุปมนะลักษณะ เป็นอย่างไรชีวิตที่ใสชีวิตที่เป็นแก้วเป็นแก้วใสใสที่ใสกว่ารัตนะใดใดใ,ในโลกมนุษย์หรือในโลกอื่นหรือในเทวโลกมีลักษณะอย่างไรทำไมถึงได้เชื่อว่าเป็นที่พึ่งและที่อริยอันสูงสุดของเรา ทำไมถึงได้ชื่อว่าเป็นสรระเมื่อเข้าถึงแล้วเราก็จะแจ่มแจ้งเมื่อแจ่มแจ้งก็หายสงสัยพอหายสงสัยก็เกิดปีติสุขเบ,บิกบานอาจรรพ์ร่าเริองอยากจะทำความเห็นให้ถูกต้องเพิ่มขึ้นความเห็นถูกก็จะยิ่งเกิดขึ้น ปอใจแเ้าก็ถึงพุทธรัตน,นะถึงธรรมรัตน,นะแล้วก็ถึงสังกรัตน,นะรูจากว่าทำไมเรียกว่าพุทธรัตน,นะทำไมลักษณะอย่างนี้จึงเรียกว่าธรรมรัตน,นะลักษณะอย่างนี้ทำไมถึงเรียกว่าสังกรัตน,นะจะไปเข้าถึงเนื้อแท้จริงๆเลยสามอย่าง อยู่รวมกันแยกออกจากกันไม่ได้แต่ทำหน้าที่กันคนละอย่างเหมือนดวงตาเหมือนหูเหมือนจมูกปากที่ติดอยู่บนใบหน้างเราทำหน้าที่กันคนละอย่างเรียกชื่อเป็นคนละอย่างแต่อยู่รวมกันลัตนะทั้งสามนี่ก็เช่นเดียวกัน เราจะเป็นชาวพุทธที่สมบูรณ์ได้ต่อเมื่อเราเข้าถึงรัตนะทั้งสามดังกล่าวนี้ที่มีอยู่ภายในตัวของเราถูกเปิดเผยด,ด้วยตัวของเราเองเมื่อใจของเราหยุดนิ่งนุ่มเบาสบายในตำแหน่งที่ตั้งของพระรัตนาตรัยเราจะรู้สึก อบอุ่นปลอดภัยรื่มปิติและภาคูมใหญ่ว่าเรามีบุญมากที่ได้เกิดมาเป็นชาวพุทธจะทราบถึ้งกว่าที่เคยเป็นและก็จะทราบถึง้งไปถึงคำสอนของพระสมมสมติเจ้าจะกระตุ้นให้เราอยากเรียนรู้เพิ่มขึ้นในสิ่งที่เป็นจริงและมีประโยชน์ ั้งประโยชน์ในปัจจุบันประโยชน์ในอน,นาคตแล้วก็ประโยชน์อย่างยิ่งที่เต็มเปี่ยมบริบูรณ์เลยเราจะรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตด้วยตัวของเราเองหายสงสัยด้วยตัวของเราเองอยู่เป็นสุขด้วยตัวของเราเองแม้อยู่ตามลำพังก็ตามอยู่คนไม้ก็เป็นสุข อยู่ในป่าในเขาก็เป็นสุขอยู่ในที่ทุรกันดานก็เป็นสุขเพราะใจเราไม่เกิดความทุรกันดานมีสุขยุภายในอริยบททั้งสี่เราก็จะใช้ได้อย่างสมบูรณ์คือนั่งเป็นสุขยืนเป็นสุขเดินเป็นสุขนอนเป็นสุขใช้อริยบทได้สมบูรณ์ อย่างเป็นสุขจะเข้าใจเข้ามาอยู่เย็นเป็นสุขมากยิ่งขึ้นว่าอยู่ตรงไหนไม่ต้องเย็นแล้วก็เป็นสุขที่ตรงไหนเย็นและเป็นสุขแล้วก็เอาอะไรไปอยู่ตรงนั้นซึ่งเมื่อเราเข้าถึงหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนั้นแล้วเราก็จะรู้จัก มาอยู่เย็นเป็นสุขก็อยู่กันตรงนี้นะใจก็จะใส่สเบิกมานอยู่ตลอดเวลาเป็นผู้รู้แล้วรู้เรื่องความเป็นจริงเกี่ยวกับตัวเราเองรู้จักตัวเราเองแล้วตื่นจากโลกมายาแล้วไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงที่มีแต่เรื่องจริงล้วนๆจะอยู่ภายใน ใจก็เบิกบานชุ่มชื่นเป็นสุขอยู่ตลอดเวลาเลยเพราะฉะนั้นให้ลูกทุกคนมันฝึกฝนอบรมให้ดีนะจ๊ะเวลาที่เหลืออยู่นี่เราก็ประครับประคองใจกันไปจะประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาสัมมาระไงไปด้วยก็ได้หรือจะหยุดใจวางใจ นิ่งๆนุ่มเฉยๆก็ได้นะจ๊ะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบ